สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้เกิดสกู๊ปไม่ใช่ก็อดซิลล่าแต่ว่าเกี่ยวข้องกันเพราะมันเป็นหนังแนวสัตว์ประหลาดเนาะนั่นคือ reaction ตัวอย่างชินอุลตร้าแมนนั่นเอง อย่างที่บอกไปในชื่อคลิปว่า ผมนั้นไม่ใช่แฟนอุลตร้าแมนจริงอยู่ก่อนผมจะรู้จักก็อดซิลล่าผมดูอุลตร้าแมนมาก่อนในสมัยเด็กอุลตร้าแมนตัวแรกสมัยที่หน้ามันยังยับยับอยู่นะครับไออุลตร้าแมน Type A ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยผมก็แทบไม่ดูอุลตร้าแมนยุคใหม่อีกเลยอุลตร้าแมนยุคที่ผมดูแบบจริงๆจังก็คือยุคคอสมอสไม่ก็เมบิอุสนะครับแต่อาจารย์เนี่ยผมก็ไม่ดูอีกเลย แล้วอุลตร้าแมนยุคเก่าเองผมก็หลงลืมไปตามกาลเวลาเนาะแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่มา react ในฐานะแฟนอุลตร้าแมนดังนั้นอะไรก็ตามผมเห็นตัวอย่างเนี่ยผมก็แทบจะไม่รู้อะไรเลยนะครับคือรู้น้อยมากผมก็ต้องศึกษาดูจาก แฟนเพจอื่นทั้งอะไรของเพื่อนบ้านของไคจูคิงดอมหรือแม้แต่แฟนเพจของอุลตร้าแมนอื่นนะครับในคลิปนี้ผมจะดูฐานะแบบคนชอบดูหนังสัตว์ประหลาดคนหนึ่งที่ผมเริ่มสนใจจะกลับมาดูอุลตร้าแมนในแบบ old school อีกครั้ง ผมจะไม่จะมาดูแบบโอ้โหอุลตร้าแมนทุกตัวหลังจากอุลตร้าแมนซีโร่ไปต้นไปมันไม่ไหวมันเยอะไปเนาะ หรือแม้แต่อุลตร้าแมน Netflix ที่มาเป็นชุดเกราะนะครับเพราะเอาจริงที่ผมสนใจชินอุลตร้าแมนเนี่ยเพราะเนื่องจากตัวคนสร้างเนาะผู้กำกับคือตัวชินจิฮิกุจิ จริงอยู่ว่าแกอาจจะมีผลงานที่บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบอย่างหนัง Attack on Titan เนาะแต่คนเขียนบทคือฮิเดกิอันโนะ ก็ แกก็เหมือนเป็นเจ้าของเหล่าแฟรนไชส์ชินทั้งหลายนะครับชินก็อดซิลล่าชินอุลตร้าแมนนี่แกลดบทบาทเป็นแค่คนเขียนบทใช่ไหมแล้วก็จะมีชินคาเมนไรเดอร์ที่แกคุมหนังอีกครั้งในอนาคต ซึ่งเนี่ยผมใจบทเนี่ยว่าบทของชินอุลตร้าแมนจะมาไงเพราะแต่คนก็จะรู้ว่าฮิเดกิอันโนะนั้นเนี่ย ตอนที่แกทำอีวานเกเลียนเนี่ยแกเองก็เป็นแฟนหนังโทคุซัตสึมาตั้งนานแล้วดังนั้น Easter egg อุลตร้าแมนเนี่ยก็ไปโผล่อีวานเกเลียนตั้งหลายครั้งนะครับแม้แต่รีวิวเราก็เห็นว่ามีเทวทูตอุลตร้าแมนโผล่มาด้วยนะครับ ดังนั้นผมสนใจมุมมองของแกว่าแกจะตีความอุลตร้าแมนในรูปแบบไหนและตัวอย่างนี่มันเพิ่งมาเมื่อวานและซับไทยมันยังไม่มา คือผมไม่รู้ซับไทยจะมาตอนไหนแต่ผมขอดูแบบดูภาพล้วนๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ชินอุลตร้าแมนตัวอย่างความยาว1นาที21วินาทีนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าโทนหนังมันจะเป็นไงเทคนิคพิเศษจะเป็นยังไงด้วยในฐานะหนังญี่ปุ่นนะครับหนังไคจูญี่ปุ่นยุคสมัยใหม่นะครับ ก็ดูกันเลย
防災庁より連絡。怪獣らしき不明物体は未だ進行中。
โอ้โหเสียง
科学隊30班、
คำรามแม่งเลโทอีกแล้ว
怪獣はなぜかこの国にしか出現しないんだ。
เสียงคำรามแบบเก่าเลยบารากอน
核廃棄施設まであと山一つしかない。
เนี่ย side effect แบบเก่ามาก
君の来訪の目的は何だ？
อ๋อเอเลี่ยน
大気圏外より飛来中の飛翔体あり。
รู้สึกชื่อสลับมักโอ้โห Attack on Titan ไททันถล่ม
状況は。
飛翔体が付近に墜落した模様。
อุลตร้าแมนโดดลงมา
いえ、光沢です。対象物が動いています。
あれがウルトラマン。
นั่นแหละอุลตร้าแมน แม่ทะลุภูเขาเลย ก็มีเพลง <laughs> ก่อนนะอุลตร้าแมน ตัวอย่างกับตัวญี่ปุ่นมันจะมีเพลงญี่ปุ่นมานะครับ ต้องเสร็จต้องปิดเสียงแล้วไอเพลงเนี่ย
バディは互いの信頼が大事。
แม่อามินไอ้แถวจะทัน
あなたが何者か、正体が世界中にバレ
เบต้าแคปซูล แม่ sound effect
あなたは外星人なの、それとも人間なの？
แม่ท่าบิวอุลตร้าแมนแม่คลาสสิกมาก แม่ชอบ sound คลาสสิกมากชินอุลตร้าแมน บ้านเราไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับ บ้านเขา13 เดือน 5ว้าวก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ old school บวกกับ high school ก็คือ sound effect อะมัน old school มากแต่ตัวอย่างนี่คือแบบ หนังญี่ปุ่นจ๋าก็คือมันต้องมีเพลงประกอบ เพลงประกอบขั้นกลางแต่ก็แปลกเนาะที่ชินก็อดซิลล่าอ๋อชินก็อดซิลล่ามันไม่มีเพลงประกอบอะเนาะ ชินอุลตร้าแมนมีเพลงประกอบด้วยนะครับ สงสัยตัวอย่างคาเมนไรเดอร์จากนี้ชินคาเมนไรเดอร์มันคงมีเพลงใหม่ของคาเมนไรเดอร์มานะครับมันคงไม่เอาเซมารูอีกครั้งมั้ง อ่ะมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจในตัวอย่างบ้างแล้วผมก็จะเปิดดูวิกิไม่สิ Fan Page ของไคจูคิงดอมแล้วก็ Fan Page อื่นที่ผมก็พออ่านผ่านๆบ้างว่าเอ้ยมันจะมีตัวอะไรมาบ้างนะครับเพราะที่บอกไปผมจำอะไรเกี่ยวอุลตร้าแมนไม่ค่อยมากความทรงจำเกี่ยวอุลตร้าแมนในวัยเด็กของผมก็คือ ตัวเป็นชื่อพิกมอนใช่ไหมเอเลี่ยนตัวแดงๆตัวเล็กกับไคจูเล็กอะที่มันตายเพราะโดนหินทับตายผมจำนั้นได้แล้วก็บาตัน เซตตอนในตอนจบแล้วก็เอเลี่ยนที่มาแทรกซึมบนโลกจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ จิราส <laughs> อุลตร้าแมนตีกับจิราสนะครับนั่นแหละจำได้แม่นนะครับ อันนั้นมาดูสิว่ามาดูอีกครั้งว่าในนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับซึบุริยะ วิ่ง ไอตัวนี้รู้สึกว่าของแบมไคจูคิงดอมจะมันชื่อเนรอนก้าเขาบอกใช้ sound เสียงของบารากอนผมก็จำเสียงบารากอนไม่ค่อยได้แล้วว่าผมไม่ได้ดูไอ้นั่นไอ้แฟรงเกนสไตน์พระเจ้าบารากอนนะครับ ผมชอบ sound effect มากใช้ sound effect แบบ old school นะครับไอ้ที่ตุ้มๆแบบเดียวกับชินก็อดซิลล่านะครับเขายังคงใช้แบบเดิมนะครับจริงๆก็เขาน่าจะลองใส่ sound effect ใหม่ๆผสมกับ sound effect แบบ retro retro บ้างอะเนาะ เอเลี่ยนตัวนี้ มัน ชื่ออะไรวะ แงอีกรอบลืมที่บอกแหละผมจำอะไรเกี่ยวอุลตร้าแมนไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ดูเหมือน ช่อง Fan Page ของ GTT เนี่ยช่องนี้เจเนอุลตร้าแมนตรงเนาะเขาจะมีพูดถึงศัพท์เกี่ยวกับการเรียกไคจูหรือการเรียกเอเลี่ยนนะครับว่ามีไคจูแบบสัตว์ประหลาดบนโลกเหมือนแบบอะไรอ่านเหมือนกันแต่คำเขียนไม่เหมือนกันนะครับมีไคจูแบบ monster ธรรมดาไคจูแบบ S Class แบบพวกคลาสพิเศษเซจินเอเลี่ยน แล้วก็มีไกเซจินที่เป็นเอเลี่ยนที่ดูมีปัญญาเอเลี่ยนที่มาแบบ แทรกซึมนะครับสไตล์เอเลี่ยน X นี่ก็จะเป็นไดเซจินนะมั้ง อ๋อแบมเขาแคปมาว่าไอ้ตัวนี้คือเอเดียนซาลับนะครับผมก็จำบทบาทของมันไม่ค่อยได้แล้ว แต่ดีไซน์รู้สึกว่าก็ใกล้เคียงกับตัวต้นฉบับพอสมควรนะครับเพราะที่บอกแหละขนาดชิลอุลตร้าแมนแม่งยังเหมือนต้นฉบับเลยนะครับ ตูมนี่ และสายเฟกแม่ง คือชินคือเรโทรมากๆนะครับแล้วก็นี่คืออุลตร้าแมนแบบปรากฏตัวน่าจะครั้งแรกละมั้งนะและครั้งแรกของมันนี่คือแบบตุมตามมากก็ คล้ายๆกับไอ้นั่นน่ะผมจำไม่ได้อุลตร้าแมนตัวไหนที่เป็นตัวแรกนะที่โผล่มาแล้วแม่งตู้มมาน่าจะเป็นไกอามั้งที่จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้แบบบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีคอสมอสที่เป็น CG คอสมอสนะครับแต่ไกอาน่าโดดเด่นกว่ามันกระโดดทีนี่คือแบบตู้มนะครับแต่นี่คือมาซะตู้มใหญ่ใช่นะครับ ก็เห็นว่ามันมาโดดลงมาตรงตัวสัตว์ประหลาดเนรอนก้าใช่ไหมน่าจะนอนก้าเนาะถ้าผิดขออภัยนะครับ โผล่มา ไอหลังคาถล่มนี่ไอหลังคาขยับนี่มันนึกถึงชินก็อดซิลล่ามาก นี่ชินอุลตร้าแมน ดูจากโทนเนี่ยดูเหมือนว่ากองกำลัง SSS จำชื่อไม่ได้ เขายังมองอุลตร้าแมนเป็นศัตรูนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้ว่ามีอุลตร้าแมนเรื่องไหนบ้างที่ถูกมองเป็นศัตรูก่อน อารมณ์เหมือนคูกาเนาะที่ตอนแรกมนุษย์มองว่านี่เป็นศัตรูนะครับแหมโดดลงมาตุ้มใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมองว่าเป็นมิตรก็คงจะแปลกๆเนาะ ก็ถือว่าฉีกจากตัวต้นฉบับที่อุลตร้าแมนโผล่มาแบบเท่ๆอ่ะโผล่มาโผล่มานิ่มๆนะครับแล้วก็จัดการสัตว์ประหลาดได้ รวม โผล่มาแบบนิ่งๆ ผมชอบรูปแบบของอย่างที่บอก CG เนี่ยมันก็ไม่ดูโดดเด่นเหมือนฮอลลีวูดเนาะแต่ของญี่ปุ่นมันก็มีความเรียกว่าไงอ่ะมันดู creepy อ่ะมันดูแปลกๆอ่ะเราเดี๋ยวอุลตร้าแมน CG เนี่ยมันมีความเป็นงาน มันวาวอ่ะมันวาวแปลกๆแล้วมันดูเรียกว่าไงอ่ะแอบหลอนอยู่นะ บวกกับรูปร่างที่มันผอมๆด้วยก็ใกล้เคียงกับอุลตร้าแมน เรียกว่าไงดีไซน์ต้นฉบับอะยุคแรกเลยที่มันยังไม่มีกล้ามอกใช่ไหมอย่างอุลตร้าแมน Type A หน้ายับเนี่ยเขาก็ไม่มีแบบกล้ามอกอะไรตัวก็จะแบนๆผอมๆพอเป็น Type B กับ Type C เนี่ย เริ่มมีกล้ามอกมากขึ้นโครงหน้าก็ดูคล้ายๆกับตัวนี้อยู่นะครับ อะไรเงาจัวมา นี่ปล่อยลำแสงสเปเซียมในตัวอย่างเก่าแล้วก็ไอ้ท่านี้มาแล้วเราก็เห็นว่าเอฟเฟกต์นี่คือ old school สุดๆเนี่ยเพราะว่าการจะทำเอฟเฟกต์เรืองแสงเนี่ยในหนังสมัยยุค 60 เนี่ยมือการผมจำชื่อเทคนิคไม่ได้เหมือนเป็นการ animate เข้าไป animate เข้าไปก็คือวาดการ์ตูนลงไปก็เหมือนกับตัวแอนิเมชันยุคสมัยก่อนแหละที่เวลาทำฉากเรืองแสงอะ แน่นอนว่าเขาก็ไม่มีเทคนิคพิเศษแน่นอนว่าเขาก็ใช้การวาดนี่แหละวาด key animate ลงไปให้มันเรืองแสงกรณีของหนังในนี้ก็เช่นกันที่แบบมีเลเซอร์ทั้ง lightsaber ของ Star Wars ในต้นฉบับเนี่ยก็ใช้เทคนิคแบบเดียวกันนะครับนี่คือการ key animate ลงไปนะครับ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยไอ้ลำแสงแบบเนี้ยก็คือ CG หมดแล้วแหละแต่เราก็เห็นชัดเจนว่า รูปแบบกราฟิกเนี่ยมันคืออนิเมะเลยอ่ะมันคืออนิเมะแบบคลาสสิกมากแต่ดูเหมือนเขาน่าจะเพิ่ม CG ตรงแสงนี่แหละไอเนี่ยไอเขาเรียกว่าไงแสงสะท้อนนะครับ เพราะว่าในต้นฉบับมันก็คือคีย์อนิเมะแบบโดดๆเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคการสะท้อนแสงหรือว่าเหมือนแสงตกกระทบเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะใช้ คีย์อนิเมะทั้งแสงตกกระทบหมดทุกอย่างก็ได้นะ แล้วก็จะเห็นว่าอ่ะอันนี้เราเห็นขนาดชัดเจนแล้วอุลตร้าแมนน่าจะคงไซส์เดิมคือ 40 เมตรนะครับมันคงไม่ใหญ่เวอร์วังแบบชินก็อดซิลล่าเนาะ แต่เราก็จะเห็นว่าโอ้โหลำแสงสเปเซียมนี่คือแม่งทะลุ <laughs> ภูเขาเลยนะครับ ไอช็อตเมื่อกี้เนี่ยเหมือนน่าจะใช้ลำแสงยิงเพื่อตามหาตัวไคจูที่มันซ่อนอยู่ในภูเขานะครับ นี่คือท่าบินแบบคลาสสิกมากและผมไม่รู้ว่าไอ้นี่คือของเล่นหรือว่าเป็น CG นะมันดูเป็นของเล่นมากแบบต้นฉบับเป๊ะเลยแบบ ชัว มันคือท่าแบบเป๊ะมากมุมกล้องก็โคตรเป๊ะนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นโมเดลเลยมั้งเรียกว่าโอสคูลสุดอะไอช็อตนี้เนี่ยน่าจะเป็นตอนอุลตร้าแมนโผล่มาอีกครั้งดูเหมือนว่าทุกครั้งอุลตร้าแมนโผล่มาเนี่ยถ้าไม่โผล่มาแบบตุ้มโผล่จากข้างบนแม่ก็ตุ้มจากข้างล่างมั้งพอดูสิ่งก่อสร้างรอบข้างนี่คือแบบ ชิบหายไปหมดนึกถึงอาร์มินตอนกลายเป็นไททันเลยเนาะตอนไปถล่มมาเลนะครับคือแบบยืนโดดๆท่ามกลางเปลวเพลิงนะครับ ดูจากงานเทคนิคพิเศษก็เห็นว่าเนี่ย foreground เป็นของจริงแล้วก็มีใส่เทคนิคพิเศษ CGI ตรงตัวอุลตร้าแมนไฟนี่ไม่รู้ว่าก็คงใส่มาทีหลังแหละ แต่ก็ดูเนียนใช้ได้ในรูปแบบแสงเงาตอนคืนเนาะ จะสังเกตว่า ซึ่งตัวอุลตร้าแมนเนี่ยเขาจะให้ตัวเทคนิคพิเศษของมันเนี่ยชุดมัน CG มันคือร่างกายมันคือเหมือนมันจะสะท้อนแสงใช่ไหมก็คล้ายกับตัวชุดยางของมันแหละมันจะมันวาวแบบแปลกๆนะ เอเลี่ยนเจ้าเดิมนะครับ แน่นอนว่าตัวต้นฉบับเนี่ยไอพวกเอเลี่ยนอันนี้เนี่ยมันมักจะมาแทรกซึมทำตัวเป็นมิตรแต่ต่อมาก็เหมือนเดิมอะอุลตร้าแมนก็ต้องไปตีมันนะครับไปปราบมัน เบต้าแคปซูลเวอร์ชันใหม่ แต่ตัวละครที่ถือกลับไม่ใช่พระเอกนะครับ หรือว่าจะมีอุลตร้าแมนเพิ่มเติมมาก็ไม่แน่ใจเนาะ sound effect มันคลาสสิกมาก เอเลี่ยนอีกตัวหนึ่งที่ปลอมเป็นคนนะครับในบัตรแนะนำตัวเนี่ยเขาบอกว่ามันคือเอเลี่ยนเมฟิลัสนะครับ เรียกว่าแค่ movie เดียวนี่คือมาทั้งไคจูมาทั้งเอเลี่ยนเลยนะครับ และทำให้น่าสนใจว่าโทนของหนังเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะมา experiment เหมือนชินก็อดซิลล่าเนี่ยก็คือมันคงไม่ใช่แนว เรียกว่าไงปราบสัตว์ประหลาดแบบปกติแล้วมันต้องมีประเด็นเกี่ยวกับการเมือง <laughs> อาจจะมาเหมือนชินก็อดซิลล่าก็ได้หรือไม่ก็อีวานเกเลียนเลยก็ได้ที่มีเหมือนประเด็น subplot เกี่ยวกับคนเอเลี่ยนการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตต่างดาว extraterrestrial นะครับคือนอกจากตัวอุลตร้าแมนด้วย ดังนั้นผมก็ไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับพวกแฟรนไชส์อุลตร้าแมนที่มีดาว M78 ของมันเลยหรือเปล่าที่มีอุลตร้าแมนหลายตัวนะครับ อันนี้ก็ฉากที่เพื่อนตรงว่า CG ก็แอบลอยอยู่เหมือนสมควรนะครับ มันก็เป็น CG แบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยก็คือมันจะไม่ได้มี detail อะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ดูเป็น CG ที่เหมือน CG วิดีโอเกมอ่ะมันคือ CG วิดีโอเกมเลยนะครับ แปลงร่างชิงแล้วอุลตร้าแมนมันก็ โผล่มาจากตึกนะครับแล้วใช้ ไม่รู้ว่าไอแสงสีแดงนี่คือมันแสงจากระเบิดหรือว่าเป็นแสงของตัวอุลตร้าแมนกันแน่ที่ทำให้เข้ากับเอฟเฟกต์ตัวต้นฉบับนะครับ Shin Ultraman ก็เป็นหนังที่น่าสนใจในแง่ของผมที่ ไม่ใช่แฟนอุลตร้าแมนขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าก็ผมจะดูถ้ามันเข้าไทยนะผมก็ต้องคงไปดูอุลตร้าแมนภาคแรกก่อนนะครับเพื่อจะรู้ว่ามันมีสัตว์ประหลาดตัวอะไรบ้างนะครับที่มันจะโผล่มาโดยเฉพาะตัวที่โผล่ตัวอย่างแหละทั้งพวกอะไรอะ ไคจูที่โผล่มาแล้ว2ตัวเก็บเอเลี่ยนที่โผล่มาแล้ว2รูปแบบนะครับแล้วก็ ตัวอุลตร้าแมนเองด้วยซึ่งคลิปนี้แน่นอนว่าผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากอันนั้นถ้าเกิดผิดพลาดประการใดเกี่ยวข้อมูลก็ขออภัยนะครับ แต่ผมก็สนใจตัวหนังอยู่แล้วในแง่ความเป็นโอสคูลของมันนะครับมีความเป็นแบบเก่าๆบวกกับ เนื้อเรื่องแบบยุคสมัยใหม่ละมั้งนะ ซึ่งก็รอดูว่ามันจะมาไทยตอนไหนนะครับก็รอข่าวต่อไปนะครับ อย่างชินก็อดซิลล่ารู้สึกว่าจะฉายช้ากว่า ญี่ปุ่นประมาณ 2-3 เดือนแล้วมั้งเท่าที่จำได้นะครับไอ้เรื่องนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันละมั้ง ก็รอต่อไปนะครับแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงคิดว่าโทนหนังมันจะมาซีเรียสแบบไหนเอเลี่ยนจะมาหักมุมนู่นนี่นั่นอุลตร้าแมนจะถูกมองเป็นตัวร้ายหรือว่ามันจะกลายเป็นตัวร้ายจริงๆของเรื่องราวไปเลยก็ได้ ก็มาลองคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ